โครงการพัฒนาต้นแบบบัณฑิตปริญญาเอกสมรรถนะสูงด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสนับสนุน บี ซี จี Economy Model เป็นโครงการผลิตบัณฑิตสมรรถนะสูงให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมได้จะต้องถ่ายทอดทักษะความเชี่ยวชาญพิเศษสองกลุ่มคือทักษะด้านการวิจัยและสมรรถนะทางด้านสังคมให้แก่นักศึกษาปริญญาเอกซึ่งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววมีศักยภาพด้านโครงสร้างพื้นฐานสามารถบูรณาการเป็น Open Innovation พร้อมสำหรับการพัฒนางานวิจัยขั้นสูงและผลิตบัณฑิตสมรรถนะสูงร่วมกับมหาวิทยาลัยรวมทั้งมีจุดแข็งชัดเจนด้านการมีนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญและเน้นการดำเนินการวิจัยครบถ้วนววจึงมีศักยภาพและความพร้อมสูงในการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในการผลิตกำลังคนระดับปริญญาเอกดังนั้นโครงการวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาหลักสูตรการผลิตบัณฑิตปริญญาเอกสมรรถนะสูงร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เพื่อให้บัณฑิตมีความสามารถในการยกระดับงานวิจัยระดับห้องปฏิบัติการสู่การผลิตจริงสามารถขยายผลเชิงพาณิชย์และสร้างมูลค่าผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ในการดำเนินโครงการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญในการสร้างแพลตฟอร์มการผลิตบัณฑิตปริญญาเอกสมรรถนะสูงด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสนับสนุน บี ซี จี Economy Model ทั้งนี้สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยได้มีการสัมภาษณ์เพื่อรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนดังนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุภชัย ปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาอนุญาตให้สามารถมีหลักสูตรที่แตกต่างไปจากมาตรฐานอุดมศึกษาได้ซึ่งเรียกว่าแซนด์บ็อกซ์โดยต้องตอบโจทย์สองข้อคือ หนึ่ง ผลิตกำลังคนได้อย่างเร่งด่วนและมีคุณภาพและ สอง มีนวัตกรรมการศึกษาใหม่อยู่ในระบบของหลักสูตรสามารถกำหนดรูปแบบการจบการศึกษาได้แต่ผลผลิตที่เกิดขึ้นต้องสามารถวัดผลได้และสร้าง Impact ได้เพียงพอกระทรวงสนับสนุนให้ภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทในการผลิตบัณฑิตปริญญาเอกเกิดการทำงานแบบ Co-creation ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่การออกแบบหลักสูตรหรือการกำหนดในหลักสูตรให้สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรร่วมผลิตบัณฑิตเพื่อออกแบบหลักสูตรร่วมกันศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประณัฐ โพธิยราช คณบดีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การให้เรียนรู้การทำงานในระดับอุตสาหกรรมเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในมหาวิทยาลัย มีองค์ความรู้เชิงลึกในระดับห้องปฏิบัติการ เมื่อต้องการขยายสเกล สามารถนำมาต่อยอดที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ซึ่งมีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและเครือข่าย บัณฑิตปริญญาเอกที่มีสมรรถนะสูง ต้องมีศักยภาพในการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามารถรับมือการเปลี่ยนแปลงได้ การผลิตงานวิจัยที่สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจ และตอบสนองความต้องการของตลาดได้อย่างรวดเร็ว ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สนอง เอกสิทธิ์ คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ความโดดเด่นของสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย คือการมีงานวิจัยที่สามารถนำไปใช้ได้จริงทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตร จึงได้รับโอกาสในการสร้างบัณฑิตที่มีสมรรถนะสูงสำหรับ บี ซี จี โครงการนี้ไม่ได้ยึดหลักการเดิมที่ต้องสร้างองค์ความรู้ใหม่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างนวัตกรรมที่สามารถแก้ปัญหาจากโจทย์ที่ได้รับ สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย มีบุคลากรและเครื่องมือพร้อมสำหรับงานด้าน บี ซี จี อีกทั้งมีเครือข่ายภาคเอกชนที่สามารถเสนอโจทย์ปัญหาได้ คุณมนสิทธิ์ สาริกภูติ Chief Innovation and Technology Officer บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ทาง เอส ซี จี มีสัดส่วนบุคลากรที่จบปริญญาเอกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทักษะที่ควรมีคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ การทำงานเป็นทีม ความสามารถในการสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ และการมีความคิดในเชิงธุรกิจ ในมหาวิทยาลัยของต่างประเทศ สามารถทำงานวิจัยที่ตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมได้ โดยไม่ต้อง Publication ภาคเอกชนมองว่าการต่อยอดงานวิจัยให้สามารถ upscale ได้ สร้างมูลค่าผลกระทบได้สูง และตอบโจทย์ภาคธุรกิจ เป็นการสะท้อนคำว่า สมรรถนะสูงของบัณฑิต คุณวีระ ขวัญเลิศจิต ที่ปรึกษาภาคเอกชน บัณฑิตสมรรถนะสูง ควรมีทั้งความสามารถในเชิงวิชาการ การบริหารจัดการ การจัดการบุคคล ความรู้เชิงพาณิชย์ การเปิดรับสิ่งใหม่ๆ และความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น การฝึกทำวิจัยกับสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ช่วยให้เห็นลักษณะการทำงานจริง สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย มีแหล่งความรู้และทำงานกับภาคอุตสาหกรรม จะช่วยให้รู้ความต้องการของภาคอุตสาหกรรม หลักสูตรแบบเดิมส่งเสริมการเติบโตในสายวิชาการ แต่ยังไม่สามารถตอบโจทย์สำหรับสายงานเชิงพาณิชย์ได้ ต้นน้ำควรเสริมความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ กลางน้ำควรมีความรู้ด้าน Feasibility Study ปลายน้ำควรเพิ่มทักษะการเขียนแผนธุรกิจ การบริหารจัดการและการสร้าง Collaboration ดอกเตอร์วิจารณ์ สีมาฉายา ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย สถาบันมีความต้องการใช้บุคลากรระดับปริญญาเอก เนื่องจากสามารถทำงานเชิงวิชาการ มีความรอบรู้หลากหลาย สามารถมองภาพกว้าง และนำงานวิจัยไปขับเคลื่อนเชิงการใช้ประโยชน์ได้ การพัฒนาบัณฑิตเพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรม ต้องสามารถผลิตนักวิจัยที่มีคุณภาพ และสามารถทำงานในพื้นที่ได้จริง โครงการนี้เป็นโอกาสดีในการทำงานร่วมกัน ระหว่างสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย และสถาบันการศึกษา ซึ่งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย มีโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถพัฒนาบัณฑิตผ่านการใช้โครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ ภาคเอกชนควรเข้ามามีบทบาทในกระบวนการพัฒนาบัณฑิต เอกชนมีมุมมองเชิงโมเดลธุรกิจ วิธีการนำงานวิจัยไปต่อยอด ส่วนสถาบันการศึกษา และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เป็นผู้นำเข้าข้อมูลเชิงเทคนิคผ่านมุมมองเชิงวิชาการ ดรสมไทย วงษ์เจริญ ประธานบริหารกลุ่มวงพาณิชย์กรุ๊ป การผลิตบัณฑิตระดับปริญญาโทและเอกในปัจจุบัน ไม่สามารถอยู่ในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวได้ ควรมีการเรียนและปฏิบัติงานในสถานที่จริง สถานประกอบการควรเปิดให้นักศึกษาเข้าไปทดลองทำงานจริง ไปเห็นปัญหา จากนั้นใช้ความรู้และหลักทางวิทยาศาสตร์ รูปแบบความคิดเชิงนวัตกรรมและเทคโนโลยี ไปแก้ปัญหา